มะยัง ภันเต
มัฏฐกภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวา
มารวมกันประกอบพิธี ปุพพเปตพลีในวันนี้ หลายๆท่าน แม้ ตัวมาไม่ได้ ก็รับชม รับฟังได้ร่วมพิธีผ่าน โซเชียล ให้นึกถึงบุญที่เราได้ สมาทานศีล ฟังพระ สวดพระพุทธมนต์ ได้ถวาย ปัจจัยสี่ ทั้ง จีวร ภัตตาหาร ยารักษาโรค แล้วก็อีก มากมาย ประเพณี ทำบุญอุทิศ ให้กับหมู่ญาติ ผู้ล่วงลับไปแล้วนี้เนี่ย มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล ตั้งแต่ ครั้งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้ พระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญอุทิศให้หมู่ญาติ
ให้ลูกหลานเพื่อน
ครับ
ช่วยถ่ายให้ก็ได้ใช้เวลาสั้นๆเองและขอให้ใส่ชุดสุภาพเรียบร้อยการที่ให้ใส่ชุดสุภาพเรียบร้อยเนี่ยเพื่อคุณจะได้เป็นต้นบุญต้นแบบไปทั่วโลกใครเห็นภาพของเราแล้วเกิดแรงบันดาลใจในการนั่งสมาธิและเข้าถึงธรรมภายในโอ้โหเราได้บุญอย่างมหาศาลเลย
ถูกต้อง นี่ถูกต้องครับ Line Open Chat ก็สามารถส่งไปได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ค่ะสแกนได้เลยนะคะ
สแกนได้เลยหรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้นะครับท่านใดมีเพื่อนพี่น้องอาทิตย์ทั้ง6ของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้มีส่วนร่วมเป็นต้นบุญต้นแบบก็สามารถไปเชิญชวนบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ
อืม ค่ะ
นะครับทุกวันเนี่ยมีการสวดธรรมจักรนั่งสมาธิตอนเช้าอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเป็นภาพที่ดีมากๆถ่ายได้แต่ถ้าแยกกันจะดีนะ
เราก็ ร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ถูกต้องถ่ายได้ ครับ
ถ้าถ่ายมาเป็นหมู่เนี่ยมันก็จะถึงล้านภาพช้าไปถ้าแยกกันบางครั้งมีลูกๆน้องๆหนูๆใส่ชุดโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นความที่แบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบเมื่อเขาโตขึ้นเขาเป็นหนึ่งภาพหนึ่งในล้านภาพอ่ะ
อืม ครับ ครับ ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่จะยังความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาให้บังเกิดขึ้นมองปุ๊บใจสบายรู้สึกสงบนะครับนี่เราร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมคอร์สสมาธิออนไลน์นะครับถือว่าเป็นคอร์สที่ดีมากๆเลยครับกลั่นใจให้เป็นสุขรุ่นที่15แล้วนะครับตั้งแต่วันที่19ถึง25มิถุนายนพุทธศักราช 2565 หลักสูตร 7 วันครับ ตลอดทั้งหลักสูตรเนี่ยก็จะมีพระอาจารย์เมตตาลงเทศนะครับ เทศนาแล้วก็สอนสดผ่านทางออนไลน์เลย เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีเรามาร่วมกันเติมความสุขให้ดวงใจของเราทุกๆวันเติมความแจ่มใสวันละนิดนะครับให้ 7 วันนี้เป็น 7 วันแห่งความมหัศจรรย์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับ สมัครได้ที่กลั่นใจ .com ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ขนาดร่างกายของเรายังต้องทำความสะอาดอาบน้ำทุกวัน
ค่ะ อืม
รับประทานอาหารทุกๆวันนะครับ
ค่ะ
จิตใจก็ไม่ต่างกัน ต้องชำระล้างให้ใจของเราได้พัก
ใช่ ต้องกลั่น ใช่แล
นะครับให้พบกับความสงบภายใน
้ว อืม
นะครับ นี่เรียนเชิญเลยนะครับคอร์สสมาธิดีๆ รุ่นที่ 15 กับคอร์สของกลั่นใจ
ค่ะ
.com นะกลั่นใจให้เป็นสุขนะครับ นี่นะครับ
ค่ะช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้ว
ครับ
ก็มีโครงการดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนระดับอุดมศึกษาค่ะมีโครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่
ครับผม
49 แล้วนะคะภาคฤดูฝนค่ะซึ่งโครงการเนี่ยก็มีการรับสมัครนักศึกษาหรือว่าจบปริญญาตรีแล้วหรือนักเรียนกำลังจะจบม.6 เนี่ยกำลังรอเวลาเข้ามหาวิทยาลัยอยู่นะคะอายุ 18 ปีถึง 30 ปีค่ะสมัครออนไลน์ได้เลยโอ้โหมันง่ายแค่ปลายนิ้วอย่างนี้นี่เองนะคะ
ถูกต้องครับ
ภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะ ดูรายละเอียดและการสมัครออนไลน์ได้นะคะที่ธรรมทายาท .com ค่ะหรือสอบถามไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 077 6000 ค่ะหรือจะสมัครโดยตรงได้ที่ LINE ID นะคะ @tty072 ค่ะอบรมระหว่างวันที่ 18 มิถุนายนถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2565 นะคะอบรมแล้วก็อุปสมบทที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้โดยทีมงานพระอาจารย์ศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทวัดพระธรรมกายค่ะแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลบวชธรรมทายาทได้ที่ LINE ID @tty072 ค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับการบวชนั้นเป็นการทดแทนพระคุณบิดามารดาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเปิดโอกาสให้ตัวของเราเองนะครับได้มาศึกษาธรรมะอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เป็นการเปิดทางสวรรค์และพระนิพพานให้กับผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะตัวของเราเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับขอเรียนเชิญชายแมนๆเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับระหว่างวันที่ 18 มิถุนายนถึง 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ 0897548925 นะครับ 0867550822 นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราจะสามารถเข้าร่วมได้นะท่านใดที่เป็นท่านหญิงก็ไปทำหน้าที่เป็นทหารหญิงจักรพรรดินะครับเชิญชวนชายแมนๆมาร่วมบวชในครั้งนี้ด้วยกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะนอกจากฝึกฝนอบรมตนเองแล้วเนี่ยยังได้ทดแทนคุณบิดามารดาอีกด้วย
ครับ ครับ ถูกต้อง
สำคัญมากๆเลยนะ
สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ใช่
นะครับบางท่านเนี่ยโอ้โหทั้งชีวิตเนี่ย ค้นหาตัวเองไม่เจอแต่มาพบกับตัวเองแล้วก็สิ่งที่มีความสุขตอนบวช
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้สำคัญที่สุดนะคะมอบของขวัญที่ล้ำค่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ ครับวันนี้นะครับอย่างที่ได้แจ้งไปว่าจะเป็นพิธีฉลองชัยนะครับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 พิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรครบ 4,444,444,444 จบนะครับวันอังคารที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับท่านประธานสงฆ์จะเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีจุดประทีปโคมเอกนำบูชาพระรัตนตรัย 19 นาฬิกา 5 นาทีนะครับท่านประธานสงฆ์อาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์และเชิญชวนสาธุชนทั่วโลกนะครับร่วมกันสวดมนต์ผ่านทางซูม 20 นาฬิกา 5 นาทีจะเป็นการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ตามไฟล์เสียงของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ 20 นาฬิกา 15 นาทีท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตแผ่เมตตาและขอบคุณคณะสงฆ์ทั่วโลก เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านทางซูมและก็พิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรครบ 4,444,444,444 จบและหลังจากนั้นก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีกรรม
ค่ะ
นะครับ
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพิธีออนไลน์กันได้นะคะทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ zoom 072.com นะคะหรือที่เว็บไซต์ gbnus.com ค่ะส่วน youtube.com นะคะ /gbntv 24h นะคะแล้วก็ /live นะคะแล้วก็ทาง youtube.com/gbnuslive/live เช่นกันค่ะส่วนทาง facebook.com/gbnus/live ค่ะ
ใช่ครับนี่ก็
นี่ติดตามกันได้ทุกๆช่องทาง
สะดวก แพลตฟอร์มไหนเราก็เข้าสั่งสมบุญด้วยกันโดยเฉพาะวันนี้วันพระนะครับเอาละครับส่งสัญลักษณ์แทนใจนะครับในการที่จะเป็นสัญ่ลักษณ์ว่าเราจะสั่งสมบุญรักในพระพุทธศาสนารักในการสั่งสมบุญและเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกในพิธีกรรมช่วงต่อไปนะครับเอาละครับช่วงนี้คุณสายใจวลีผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์พร้อมด้วยทีมงานสถานี
นี ค่ะ
GBN ลาทุกท่านไปก่อนขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ